ข่าวว่าค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ สาม ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอ เทรนชีตแนวรับขยาดผู้เล่นแบบแรชฟอร์ดนะ โดยทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษยกย่องมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าเพื่อนร่วมทีมคือตัวอันตรายที่กองหลังคู่แข่งต่างไม่อยากจะเผชิญหน้าในครั้งนี้ โดยกองหน้าจากทางแมนเชสเตอร์นั้นใช้เวลากว่า สี่สิบเก้า วินาที หลังถูกส่งเป็นตัวสำรองและก็ทำประตูได้ในเกมเปิดสนามที่ชนะอิหร่านไป หกต่อสอง และล่าสุดนั้นได้ลงเล่นเป็นตัวจริงพร้อมกับทางสองประตู ให้กับทีมชนะเวลไป สามต่อศูนย์ จนมีกระแสให้ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนที่บราฮิมสเตอร์ลิงซึ่งทางเทรนเองก็ยกย่องเพื่อนร่วมทีมนะว่าเป็นนักเตะที่น่ารับไม่อยากจะเผชิญหน้าด้วยในครั้งนี้เมื่อเขาลงสู่สนามคุณคิดว่าเขาต้องใช้ความเร็วของเขา เขาจะใช้ความเร็วเพื่อจะเล่นงานคู่แข่ง และก็ทะลุแนวรับ เลี้ยงบอลจี้ใส่คู่แข่งในครั้งนี้จนได้ เขาคือคนคนนั้นในฐานะกองหลังคุณไม่ต้องการจะเผชิญหน้ากับผู้เล่นแบบนี้ไปตลอดเลยนะ เพราะตลอดทั้งเกมคุณต้องมาคอยกังวลนะว่าพวกเขาจะทำอะไรสักอย่าง ถ้าพวกเขาจะทำประตู ถ้าพวกเขากำลังสร้างโอกาสเข้าท่าการมีเขาอยู่ในทีม คุณก็รู้ว่ากองหลังคิดอะไรอยู่ เขาคือผู้เล่นที่โดดเด่น เขามีทักษะและเขาสามารถทำประตูได้ เขาสามารถสร้างโอกาสการการทำประตูได้ สำหรับอังกฤษนั้นจะลงเล่นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับเซเนกัลในวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคมที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ กรีซมันน์เผยกำลังสนุกกับบทบาทใหม่ในครั้งนี้โดยอองตวนกรีซมันน์กำลังสนุกกับบทบาทใหม่ในทีมชาติฝรั่งเศสชุดทำศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง โดยเฉพาะการป้อนบอลให้สามประสานในแดนหน้า ซึ่งอองตวนกรีซมันน์สตาร์จากทางแอตเลติโกมาดริดปรับบทบาทการหมากเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ของทีมชาติฝรั่งเศสในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โดยลงเล่นซึ่งข้างหน้าสามแนวรุกก็จะมีคิเลียนเอ็มบัปเป้ โอเยชิรู และก็อุสมานเดเบเล่ ซึ่งแข้งวัย สามสิบเอ็ด ปีกำลังสนุกกับการมีบทบาทใหม่ รวมไปถึงการเล่นร่วมกับทางเอ็มบัปเป้ ตามการรายงานจากทางบาก้าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยกรีซมันน์ได้ทำแอสซิสต์ให้กับทางเอ็มบัปเป้นะฮะทำประตูชัยในเกมชนะเดนมาร์กไป สองต่อหนึ่ง ซึ่งกองหน้าจากทางแอตเลติโกมาดริดได้เปิดเผยนะว่าเขานั้นกำลังสนุกในการเล่นร่วมกับทางกองหน้าดาวดังจากทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเราไม่เคยได้เล่นด้วยกันมากมายนัก และมันก็ยากที่จะทำงานกับการมีส่วนร่วมนั้น แต่มันจะตามมากรีซมันน์ก็ได้เผยกับทางมาก้า ผมชอบที่จะมองหาบอลนะ และผมเริ่มเข้าใจเกมของเขา และสิ่งที่เขาต้องการ ผมนั้นรู้สึกอิสระในบทบาทนี้ เพราะผมมีผู้เล่นสามคนอยู่ข้างหน้าผม และมันง่ายกว่าสำหรับผม เมื่อร่างกายฟิตสมบูรณ์แบบเหมือนตอนนี้ ทุกอย่างก็ดูง่ายขึ้นฝรั่งเศสนั้นมีโปรแกรมลงเล่นในรอบ สิบหก ทีม กับโปแลนด์ที่สนามอันชูมาม่าสเตเดียม วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ และผู้ชนะของเกมนี้จะเข้าไปพบกับผู้ชนะระหว่างอังกฤษหรือเซเนกัลในรอบควอเตอร์ไฟนอลในครั้งนี้นั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้กริชมันนะฮะ ก็บอกว่าเขานั้นพร้อมจะลุยเต็มที่อยู่แล้ว เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ อิสระเสรีมอร์แกนเผยโรนัลโดดีดาหลังยกเลิกสัญญากับแมนยูนะ โดยทางเพียร์สมอร์แกนบอกเองหลังจากที่ทางคริสเตียโนโรนัลโดได้ยกเลิกสัญญากับทางแมนยูไปแล้วนั้นอีกฝ่ายก็แสดงท่าทีสุดแฮปปี้ที่สุดเลยพร้อมบอกว่าโรนัลโดยังต้องการจะเล่นกับทางทีมที่ได้สิทธิ์เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะโดยเพียร์สมอร์แกนนักข่าวและก็พิธีกรชาวอังกฤษได้เปิดเผยนะว่าคริสเตียโนโรนัลโดบอกกับตนเองว่ารู้สึกเป็นอิสระเหมือนนกเลยนะหลังจากที่ยกเลิกสัญญากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งทางโรนัลโดเองก็ตกเป็นประเด็นร้อนกับแมนยูตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากเขาต้องย้ายทีมจนถึงขั้นให้จอชเมนเดสเอเจนต์คู่ใจตระเวนเจรจากับหลายสโมสรขณะที่ในระหว่างฤดูกาลการแข่งขันเขาก็ไม่พอใจกับแนวทางในการปฏิบัติจากทางเอริกเทนฮากจนถึงขั้นให้สัมภาษณ์เชิงตำหนิอีกฝ่ายซึ่งนั่นทำนำไปสู่การทำให้เขาโดนยกเลิกสัญญาซึ่งมอร์แกนได้เปิดเผยผ่านเดอะเทเลกราฟสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีนะว่าผมส่งภาพเคลื่อนไหวของตัวละครบินเรียนโบเรช จากหนังเรื่องเบฟฮาร์ทที่ตะโกนคำว่า Freedom แปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่าอิสระไปให้กับเขาซึ่งเขาก็คิดว่ามันเป็นบทสรุปหรือว่าถึงความรู้สึกของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยเขาตอบกลับมาว่าเป็นอิสระเหมือนดังนกซึ่งมอร์แกนบอกกับตัวเองด้วยว่าโรนัลโดนั้นยังต้องการจะเล่นกับสโมสรที่ได้สิทธิ์ไปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นหลักไม่ได้คิดเกี่ยวกับการโกยเงินก้อนโตแต่อย่างใดโดยเขาได้บอกว่าเขาคิดว่าถ้าเขาทำได้ดีในฟุตบอลโลกหนนี้แล้วล่ะก็เขาก็จะได้สิ่งที่เขาต้องการนั่นคือการอยู่กับสโมสรที่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกซึ่งจะช่วยเพิ่มสถิติและความยิ่งใหญ่ให้กับเขาต่อไปนั่นเอง เขาไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเงินเป็นหลักเลยนะสำหรับเขาแล้วมันขึ้นอยู่กับความกระหายอันแรงกล้าที่จะได้ไปเล่นฟุตบอลระดับสูงขึ้นไปเพื่อที่จะทำลายสถิติต่างๆมากมายและคว้าแชมป์มาครองให้จงได้ซึ่งที่ผ่านมาเขาก็ได้แชมป์ในประเทศต่างๆมากมายกว่านักเตะคนไหนก็ตามในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้อีกด้วยนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าคำว่า Freedom ของทางโรนัลโดนั้นจะ Freedom จริงๆไหม เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ประธาน พี เอส จี บอกหน้าหนาวนี้ทีมชุดเดิมตอกย้ำไม่สนใจโรนัลโดหรอกนะโดยทางนาเซอร์อันเคเรฟีประธานปารีสแซงต์แชร์แมงแย้มแผนงานตลาดมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ว่าจะพยายามรักษาหน้าตาเดิมๆของทีมเอาไว้เพื่อความต่อเนื่องดังนั้นลืมไปได้เลยนะว่าจะลากเอากองหน้าฟรีเอเจนต์คริสเตียโนโรนัลโดมาเสริมทัพ โดยการที่ทางโรนัลโดนั้นถูกยกเลิกสัญญาออกจากทางแมนยูโดยยังทะเยอทะยานนะฮะเล่นให้กับทางทีมเกรดเตะแชมเปี้ยนลีกอย่างแน่นอนเปเชเข้าข่ายเนื่องจากมีครบซึกศักดินาเล่นเพื่อความสำเร็จและความมั่นคงทางการเงินโดยทว่าประธานสโมสรชาวกาตาร์นั้นรีบออกมางัดพิจารณากำลังเสริมกรณีเข้ามาแล้วจะก่อดราม่าแก่ทีมมากกว่าเดิม โดยเขาได้บอกว่าก็ไว้รอดูกันแล้วกัน แต่ผมไม่คิดว่าจะมีอะไรหวือหวา เราไม่จำเป็นต้องเอาใครมาอีก อยากรักษาหน้าเดิมๆเอาไว้ การเปิดปากผ่านเลอกิฟคิดว่าเรานั้นสามารถตามหาวิญญาณแห่งการทำงานร่วมกันเจอแล้ว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผลงานถึงดีขึ้น โดยกระแสที่ว่าทำไมทางเทรนเนอร์คริสโตฟ กาติเย่กองหลังเพิ่มและก็ชี้แจงได้ว่าไม่มีการต้องขอใดๆ เพราะพวกเขาเข้าใจสถานการณ์ทีมดี โดยทีมงานทั้งหมดหาบริกัน ซึ่งผมนับถือเฮดโค้ชของเรามาก ซาบซึ้งแกมากเลยนะ เพราะมีคุณค่าความเป็นมนุษย์สูง เป็นกุนซือน้ำดีสำหรับยอดปรารถนาอย่างแชมป์แชมเปี้ยนลีกทางอาคาเดฟี่ยังไม่ขอออกตัวแรง เมื่อดูคู่แข่งรอบ สิบหก ทีมได้แก่บาเยิร์นมิวนิกผมเคยเรียนไปเมื่อฤดูกาลก่อน เราจะก้าวอย่างมั่นคงไปทีละขั้น ก็ไว้ให้จบเวิลด์คัพซะก่อน ฉะนั้นโฟกัสที่ลีก ลีกเอิงฝรั่งเศส พอถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ค่อยเผชิญหน้ากับทางบาเยิร์นมิวนิก สามประสานแดนหน้าเปเชอย่างเลโอเนลเมสซี่ คิลินเอบัปเป้ และก็เนย์ม่าร์ทางจูเนียร์ทีมชาติของเรานั้นล้วนแล้วผ่านเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย มีแค่สตาร์บราซิเลียนโชคร้ายเจ็บข้อเท้าคนเดียวเท่านั้นนะนะผมเป็นได้ว่างานนี้โรนัลโดนะฮะ ก็ยังถือว่าไปเป็นที่สนใจของตลาดซื้อขายในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ สื่อยกแมนยูเต็งเดี่ยวคว้าตัวกักโปในตลาดหน้าหนาวนะ โดยการที่ทางแมนเชสเตอร์ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถูกยกเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวโคดี้กักโปดาวรุ่งทีมชาติฮอลแลนด์มาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ ตามการรายงานจากทางเว็บไซต์ คอกแคกออฟไซต์ โดยนักเตะวัยสามปีรายนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับทางทีมอัศวินสีส้มในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์โดยยิงไปแล้วทั้งสิ้น สอง ประตู จากการลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่ม สอง นัดทำให้เขาคนนี้กลายเป็นที่จับตามองของหลายๆทีมอยู่ในเวลานี้ โดยแมนยูก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่มีข่าวต้องการตัวกักโปมาล่าตาข่ายในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด โดยพวกเขานั้นมีข่าวกันมาแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา รวมทั้งยังมีชื่อของลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลเข้ามาเกี่ยวข้องกันอีกด้วย อย่างไรก็ตาม Crack Offside ได้อ้างบทสัมภาษณ์ของดีนโจน นักข่าวชื่อดังที่กล่าวผ่านทางเว็บไซต์ Give Me Sport โดยเขาเชื่อว่าทีมปีศาจแดงถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งในการปิดดีลกับแข้ง พี เอส วี ในตลาดซื้อขายที่กำลังจะมาถึง โดยให้เหตุผลสนใจนะว่า ผมคิดว่าคุณต้องเลือกให้กับพวกเขาเป็นตัวเต็งในดีลนี้ แต่ณเวลานี้ทุกคนต่างก็พร้อมที่จะสู้เหมือนกัน นั่นอาจจะทำให้เรื่องนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะอย่างหนัก และพวกเขาก็ดูเหมือนว่าจะมีความคืบหน้ามากที่สุดนะ ในแง่ของการที่จะรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร จึงจะปิดนิ้วนี้ได้สำเร็จ สำหรับผลงานกับต้นสังกัดในช่วงซีซั่นนี้ กักโปเนี่ยยิงไปแล้วถึง สิบสาม ประตู และก็ทำไปอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบสี่ นัด รวมทุกรายการในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ